ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผม Axis Auto จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับทุกสิ่งที่เกี่ยวกับรถยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจแบบเจาะลึกกับ Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุด ซีดานที่ยังคงนิยามใหม่ของความคุ้มค่าความน่าเชื่อถือ และสไตล์ ในยุคสมัยใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนที่กำลังมองหารถคันแรก ผู้ใช้ที่ต้องการรถขับไปทำงานทุกวันหรือใครก็ตาม ที่ให้ความสำคัญกับความประหยัดน้ำมัน โดยไม่ลดคุณภาพ Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ควรอยู่ในรายการของคุณแน่นอนปีนี้ Toyota ไม่ได้แค่ปรับเล็กน้อย แต่ยกระดับ ทุกอย่างทำให้รถซีดานคันเล็กก้อนนี้ดูหรูขึ้นฉลาดขึ้น และที่สำคัญคือขับสนุกกว่าที่เคย เริ่มกันที่สิ่งแรกที่คุณจะเห็น ดีไซน์ภายนอก Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมรูปทรง เพรียวลมทันสมัย ที่ผสมผสานความสปอร์ตและความหรูหราอย่างลงตัวด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ที่กว้าง และต่ำลงให้ความรู้สึกมั่นคงยิ่งขึ้นไฟหน้าเลดถูกออกแบบให้คมและดุดันมากขึ้น ช่วยให้ตัวรถดูทันสมัย ตั้งแต่แรกเห็นเส้นสายด้านข้างดูเรียบลื่นจากหัวจรดท้าย พร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้วที่เพิ่มความมั่นใจ โตโยต้ายังเพิ่มสีใหม่อีก สอง สีคือสีน้ำเงิน Blue Eclipse Pearl และสีบรอนซ์ Bronze Oxide ที่ให้บุคลิกที่แตกต่างอย่างมีระดับ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจวัสดุภายในได้รับการอัปเกรดอย่างใส่ใจจัดวางฟังก์ชัน ได้ลงตัวพร้อมไฟสร้างบรรยากาศ และหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวที่ดูทันสมัยระบบ Toyota Audio Multimedia ใหม่ทำงานได้รวดเร็วขึ้นลื่นไหล และดูดีขึ้นมากรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทุกรุ่น อีกทั้งยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล เก้า ลำโพงสำหรับคนรักเสียงเพลงพวงมาลัย และจอแสดงผลดิจิทัลแบบปรับแต่งได้ช่วยให้คุณควบคุมทุกอย่างได้ง่ายดายและล้ำยุค เรื่องพื้นที่ภายใน Corolla ก็ยังทำได้ดีเยี่ยมเช่น เคยมีพื้นที่ศีรษะ และพื้นที่วางขากว้างขวางทั้งด้านหน้า และด้านหลังเบาะนั่งให้ความรู้สึกสบายแต่ยังคงความกระชับส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง ลูกบาศก์ฟุต เพียงพอสำหรับของใช้ประจำวันหรือออกทริปช่วงสุดสัปดาห์และถ้าคุณต้องการความยืดหยุ่น มากกว่านี้ Corolla รุ่นไฮบริด และรุ่นแฮชแบ็กก็ยังคงอยู่ในไลน์อัพเช่นเดิม มาดูขุมพลังใต้ฝากันบ้าง Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า เน้นความเรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพสูงเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปอนด์ฟุต เป็นการอัปเกรดที่ชัดเจนจากรุ่นก่อนๆ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ออกแบบมาให้รู้สึกเหมือนเกียร์ปกติให้ความรู้สึกนุ่มนวลขับง่าย และประหยัดน้ำมัน และถ้าคุณต้องการความประหยัดขั้นสุดรุ่นไฮบริดก็ยังคงโดดเด่น เช่นเคยด้วยอัตราการประหยัดน้ำมันสูงถึง ห้าสิบสาม ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ไม่ใช่ อี วี ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดที่คุณสามารถซื้อได้ ในด้านความปลอดภัย Toyota ก็ยังคงเป็นผู้นำ Corolla สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense สาม ศูนย์ที่ให้ฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมช่วยบังคับเลี้ยวระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยขับขี่แบบใหม่ ที่ช่วยปรับความเร็วและพวงมาลัยให้เหมาะสมกับโค้งหรือรถคันหน้าฟีเจอร์เหล่านี้ ไม่เพียงแต่ทำให้ขับง่ายขึ้น แต่ยังปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วย สิ่งที่ทำให้ Corolla เป็นตำนานไม่ใช่แค่ความทนทาน แม้ว่าเรื่องนี้จะยังเป็นจุดแข็งอยู่เสมอ แต่คือการผสมผสานระหว่างความน่าเชื่อถือกับการขับขี่ที่เบาสบายมันคือรถที่สตาร์ทได้ทุกเช้า พาคุณไปได้ทุกที่โดยไม่จุกจิก และยังดูดีตลอดเวลาและตอนนี้ด้วยเทคโนโลยีใหม่ ความประหยัดที่ดีขึ้น และดีไซน์ที่ดูโดดเด่นขึ้น Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า คือแพ็กเกจที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเลือกรุ่น เอส อี ที่ดูสปอร์ตรุ่น xse ที่หรูหราขึ้น หรือรุ่นไฮบริดที่ประหยัดสุดๆ Corolla ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายแพง เพื่อให้ได้รถที่ครบครันมีสไตล์ และปลอดภัยมันคือตัวเลือกที่ฉลาด ไม่ใช่แค่สำหรับมือใหม่ แต่สำหรับทุกคนที่ให้ความสำคัญกับความสบายใจในทุกการขับขี่ ขอบคุณที่รับชม ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตาม Axis Auto เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ การเปรียบเทียบรุ่นต่างๆ และข้อมูลรถยนต์ รุ่นอนาคตแบบเจาะลึกกดไลค์เพื่อสนับสนุนช่องของเรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิกดูวิดีโอต่อไปของเราได้เลย มีอะไรที่น่าตื่นเต้น รอคุณอยู่พบกันใหม่ในคลิปหน้า